สวัสดีทุกคนนะคะ ธรรมะจักรวาลสวัสดีค่ะ หลายคนคงรออยู่เนาะ โอเค วันนี้นะคะครูอยากให้พวกเราทุกคนนะคะตั้งจิตตั้งใจของเรานะคะวันนี้ครูก็จะพาลูกศิษย์นะคะที่น่ารักนั่งสมาธินะคะจูนพลังกับจักรวาลนะคะอีก9รอบนะคะ อีกวันหนึ่งนะคะก็คือวันนี้วันสุดท้ายนะคะก็ ให้พวกเราอนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะ เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะลูกนะ แค่เรายินดี กับเรื่องราวดีๆได้ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปอย่างง่ายๆสบายๆค่ะแต่หากเรา ไม่รู้จักยินดีกับใครเลยยินดีไม่ได้เลย มีความสุขยากมากเลยนั่นหมายความว่าเราไม่ยินดีที่จะ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเรานะคะจริงๆแล้วความสุขจะมาหรือไม่มามันขึ้นอยู่กับว่าเราอนุญาตจะสร้างหรือว่าไม่สร้างนะคะ ทุกชีวิตเกิดขึ้นง่ายมาก ผลลัพธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นง่ายมากจิตใจด้านดีก็เกิดขึ้นได้มากความโลภก็เกิดขึ้นได้มาก ความดีก็เกิดขึ้นได้มากความชั่วก็เกิดขึ้นได้มากทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันอยู่ที่ว่าเราเองจะเลือกสร้างอะไรในการที่เราเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วเราจะทำยังไงกับชีวิตของเราต่อไป เราจะปล่อยให้มันไปตามเวรกรรม หรือเราจะลุกขึ้นมารับผิดชอบการกระทำนั้นแล้วสร้างชีวิตใหม่ ครูเอง ลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเอง โดยการสร้างชีวิตใหม่นะคะ ถึงแม้ว่าในอดีตครูจะจนมากๆถึงแม้ว่าในอดีตของครูครูจะล้มเหลวในทุกๆด้านของชีวิต แต่ มันไม่ได้การันตีว่า ชีวิตปัจจุบันเราจะทำดีไม่ได้ ครูลุกขึ้นมาสร้างชีวิตผ่านการเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ไม่ใช่กฎที่คนไทยค้นพบคนแรกนะฮะแต่ว่าทั่วโลกล้วนค้นพบมานานถ้าพูดถึงคนที่ค้นพบนานที่สุดครูคิดว่าคงเป็นพระศาสดาของทุกศาสนานั่นเองนะคะที่ค้นพบกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดออกมาก่อน แต่ว่านักวิทยาศาสตร์ก็คือมาตั้งว่าเป็น law of universe law of attraction นะคะจริงๆแล้วกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเอาไปที่กฎจักรวาลแล้วกันกฎที่ปกครองโลกใบนี้นะคะ คนค้นพบเนี่ย ไม่ใช่คนไทยก็จริงนะคะคนไทยนำเข้ามาก็จริงเพราะว่าบางคนเก่งภาษาเนาะก็สามารถนำเข้ามาเป็นแก่นได้แต่การลงมือทำของแต่ละคนไม่เท่ากัน สำหรับครูนะคะยิ่งเรียนยิ่งลึกซึ้งถ้าใครได้ศึกษาศาสนาของทุกศาสนาอย่างลึกซึ้งโดยถือเอาที่แก่นนะคะบางทีตำรามนุษย์เป็นผู้เขียนแล้วก็เขียนต่อๆกันมาก็มีนะคะหากดูไปที่แก่นหัวใจของทุกศาสนาเราจะรู้เลยว่าทุกศาสนาล้วนปลูกฝังให้คนเป็นคนดีทั้งกายวาจาใจ ปลูกฝังให้เราคิดดีคิดชอบนะคะและเชื่อใจในตัวเรา เชื่อมั่นในพระเจ้าในตัวเราเชื่อมั่นในพระเจ้าที่คุ้มครองเรานั่นหมายความว่าอะไรฮะ นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เรามีการกระทำความดีให้เราเชื่อมันไปเลยค่ะว่าสิ่งดีๆจะต้องกลับมาหาเราอย่างแน่นอน โดยไม่ต้องคาดหวังนะฮะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะฮะถ้าความดีเราเต็มถัง ทุกอย่างเราจะได้มันมาครอบครองเองแต่ถ้าความดีของเรามันอ่อนบางเหลือเกินหรือเราไม่ได้กระทำด้วยกายวาจาใจด้านดีจริงๆเราก็อย่าเรียกร้องอะไรเลย ทำไมเราจึงต้องเข้าวัดเข้าโบสถ์ทำบุญ สักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราหรือพระศาสดาของเรา ให้บ่อยที่สุด เพื่อเราจะได้เชื่อมต่อนะคะแล้วก็สร้างสัมพันธ์ทางใจ ไม่ไปตกหลุมโลภไม่ไปตกหลุมอยากนะคะแต่ให้เข้าสู่ความไว้เนื้อเชื่อใจนั่นเองนะคะ ครูได้เรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วครูก็ได้ ขอบคุณตัวเองนะคะที่ครูเป็นคนจน คนเดียวนะคะในตอนนั้นนะคะที่ค้นพบกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วลุกขึ้นมาสร้างชีวิตได้จริงจริงๆนะคะครูมีผลลัพธ์มากมายนะคะบ้านเงินสดรถเงินสด ชีวิตที่เปลี่ยนไปและที่สำคัญค่ะความภูมิใจในการที่ครูสร้างชีวิตใหม่ได้ครูส่งต่อไปยังครอบครัวของครู และมันมีคุณค่ามากกว่านั้นนะคะ สาธุกับลุงนะพระเดินผ่านสาธุ เห็นหรือเปล่า ครูตักบาตรเรียบร้อยนะฮะ มันยิ่งกว่า การที่เราได้ทุกอย่างให้กับครอบครัวของเราเรามาจากคนจนก็จริงนะคะแต่มันคือการที่เราได้ส่งต่อ ชีวิตแบบนี้ให้กับลูกศิษย์ของเราที่บางคนก็จนจนนะคะบางคนก็ล้มละลายบางคนอยู่ต่างประเทศก็ชีวิตก็ลำบากมากนะคะ ครูไม่ใช่คนที่เลือกที่รักมักที่ชังนะคะไม่เลือกคนที่ พอมีอันจะกินแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยเข้ามาในชีวิต แล้วก็ช่วยคนที่มีอันจะรอดอยู่แล้วนะคะ ครู สำหรับครูนะคะรายชื่อคนที่จะถูกครูช่วยนะคะ คนที่อยู่ใน การส่งงานของจักรวาลหรือเป้าหมายของครูที่ครูตั้งไว้กับจักรวาลคือคนคนนั้นต้องเป็นคนดี นะคะคนดี ดีด้วยกายวาจาใจเป็นคนที่บวกขาดจริงๆถ้าคุณไม่ได้บวกขาดจริงๆคุณไม่มีทางได้เข้ามาอยู่ใกล้วงในของครูสิตาเด็ดขาดนะคะต่อให้คุณเข้ามาเดี๋ยวเขาก็ผลักออกไปนะคะเพราะครูต้องการคนบวกขาด ครูไม่สนใจว่าที่ผ่านมาคุณมีปัญหาอะไรหรือปัจจุบันคุณมีปัญหาอะไรแต่ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตจริงๆครูขอแค่คุณเป็นคนดีบวกขาดคนดีประกอบไปด้วยอะไรความซื่อสัตย์สุจริตรักษาศีลห้าแค่นั้นเป็นพอค่ะ ครูบอกเลยว่าฐานะที่คุณเป็นตอนนี้มันไม่เกี่ยวเลยฮะที่คุณจะได้มาเจอครูสิตานะฮะ แต่คุณต้องมีการเรียนรู้และพัฒนาได้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้และพัฒนาได้ ลงมือทำได้จริงๆบวกขาดได้จริงๆครูการันตีว่าคุณสามารถมายืนเคียงข้างครูได้ ทุกคน นะฮะแต่หากวันนี้คุณไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาโอ้ลำบากค่ะ ครูสร้างลูกศิษย์จากคนจนๆเลยลุกขึ้นมา ร่ำรวยมีเงินมีทองกันแบบจริงๆคุณสามารถขอดูสลิปแล้วก็ผลลัพธ์พวกเขาได้ซึ่งแทงตามากนะคะ ระบบครู TSW เพิ่งเปิดมา ตั้งแต่เดือนเมษายน 28 เมษายนเราสร้างคนรับกำไรอาทิตย์ละแสนนะคะเกือบ60 คน ไม่รวมเดือนละแสนนะคะอีกหลายร้อยคนนะคะ ไม่รวม คนที่รับกำไรอาทิตย์ละ1 ล้านนะคะประมาณ10 คนนะคะอาทิตย์ละนะคะไม่รวมคนที่รับรายได้กำไรเดือนละล้านนะคะไม่รวมนะคะอีก เกือบร้อยนะคะ ทั้งกำไรขายปลีกกำไรขายส่ง กำไรในระบบ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นทำไมลูกศิษย์ครูสิตาดูบ้านๆถึงเปลี่ยนชีวิต ถ้าคุณเข้าใจ ได้สอนให้เรา นะคะ ไม่ได้สอนให้เรา ยึดมั่นถือมั่นเปลือกภายนอก แต่ในคงโบเลยไม่มีความสุข แต่ถ้าเราเข้าใจกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจริงๆและศึกษาศาสนาลึกซึ้งจริงๆ ทุกศาสนาจะสอนให้เราแต่งข้างในค่ะ จริงไหมลูก ภายในเราที่สุด ข้างในสดใส ครูบางคนมีกำไรหลักล้านแล้วยังไลฟ์แบบบ้านๆอยู่เลยซึ่งครูก็พยายามบอกว่าหนูช่วยไลฟ์สวยหน่อยลูกนะคะเรามีชีวิตที่ดีแล้วเราต้องทำเพื่อช่วยคนนะคะ ต้องทำเพื่อช่วยคน คนจะได้เห็นว่าเราเปลี่ยนชีวิตไปจริงๆนะคะ เราพัฒนาเปลือกข้างนอกเนี่ย นะคะ พวกเรา เรา เห็นลูกศิษย์ครูตา พัฒนากันค่อนข้างก้าวกระโดดมากนะคะในเรื่องของผลลัพธ์ ครูขอบคุณตัวเองจริงๆนะคะ ที่สอนลูกศิษย์ทุกคนให้ สวยจากข้างในหล่อจากข้างในเท่จากข้างในล้นเหลือจากข้างใน ไม่ไปเที่ยวอยากได้ตังค์ใครครูจะบอกเราให้นะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดใช้ผิดชีวิตวิบัตินะฮะ บางคนใช้เพื่อไป อยากได้เงินในกระเป๋าของใครสักคนหนึ่งครูบอกเลยค่ะว่าแม้จิตแค่แวบเดียวนะเงินที่ได้มานั้นจะเป็นเงินที่ร้อนรุ่มเหลือเกินต่อให้คุณได้เงินมาค่ะสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องแลกกันเลยนะคะคือความสุขของคุณ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอน ดังนั้นวันนี้ไม่ต้องอยากได้ของของใครฮะเดี๋ยวจักรวาลจะส่งมาให้คุณเองวันนี้การคุยกับคนของคุณคุณคุยเพื่ออยากได้ผลประโยชน์หรือคุณคุยเพื่อจะให้ ถ้าวันนี้คุณคุยเพื่อจะให้แบ่งปันอาชีพดีๆแบ่งปันความรู้ดีๆด้วยหัวใจของคุณจักรวาลจะตอบแทนคุณ มากกว่าเงินด้วยซ้ำฮะ ถ้าคุณเข้าใจอย่างที่ครูพูดนะคะแต่ถ้าเราไม่เข้าใจอย่างที่ครูพูดเราก็ จะคิดไปอีกแบบนึงว่าเอาแล้วฉันจะได้เงินจากทางไหนมันไม่มีการกุศลหรอก จักรวาลไม่เคยคุณทำการกุศลนะฮะจักรวาลจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณตลอดเวลาถ้าใจคุณเหลือเฟือมากพอ เรื่องจริงนะที่ครูสิตาเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะแบบนี้เราจึงเห็นว่าครูเป็นแบรนด์เดียวของโลกหรือเป็นครูคนเดียวของโลกที่มี ให้ มากๆนะฮะเพราะว่าครูได้ชีวิตใหม่จากการให้นะคะ เราตั้งเป้าหมายใหญ่ได้นะคะสมมติว่าเราตั้งเป้าหมาย1ล้าน2ล้าน3ล้าน10ล้าน20ล้าน100ล้าน วันนี้ต้องกลับไปเช็คที่อะไรคะไปเช็คที่จิตของการให้ของเราว่าแล้วตอนให้ของเราล่ะเราให้ด้วยใจบริสุทธิ์ไหมวันนี้คุณอยากมี100ล้าน ช่วยคนขั้นต่ำเนี่ยส่งคลิปดีๆเพื่อช่วยคนจากใจคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยเนี่ยคุณช่วยวันหนึ่งถึง100หรือเปล่าถ้าไม่ถึง100อย่าตั้งเป้าขนาดนั้นเลยมันไม่ได้หรอกค่ะการช่วยมันไม่สัมพันธ์กัน เวลาให้เขาถามว่า เนี่ยอยากเริ่มต้นเรียนรู้ต้องทำอย่างไร เราก็ต้องตอบเขาไปว่าอยากเริ่มต้นเรียนรู้แนะนำให้ดูมหากาพย์21วันเพื่อเปลี่ยนชีวิตก่อนนะคะ ครูหน่อยเปลี่ยนแปลงชีวิตจากการดูมหากาพย์21วันค่ะพอเริ่มต้นแล้ว ค่ะนี่คือการแนะนำที่คันแต่ จะที่จะเปลี่ยนชีวิต ตลกมากเลยนะฮะทั้งชีวิต ลองผิดมาเยอะมากพอเจอวิชาลองถูกกลับใจร้อนมากเลย 20-30 ปีที่ทนชีวิตได้แต่พอเจอครูสิตาทนไม่ได้แหละที่จะสร้างชีวิตใหม่ ด้วยความเข้าใจแล้วก็สร้างจริงๆนะคะคนที่ให้ก็ต้องให้ แบบเต็มใจให้ไม่ใช่สักแต่ว่าให้ไปเม้นทั่วแต่มันไม่ได้ออกมาจากใจคะแนนไม่ได้เลยนะคะ คุณต้องให้จากใจอ่านเขาก่อนว่าเขาเดือดร้อนอะไรตอนนี้หนูไม่มีเงินเลยค่ะครูคะ จะทำอย่างไรที่จะเริ่มต้นใหม่ได้คะ สวัสดีค่ะไม่มีเงินใช่ไหมแต่เราสามารถเรียนรู้ได้ใช่หรือเปล่าเรียนรู้วิธีสอนคำสอนของครูสิตาในมหากาพย์21วันสามารถเสกสร้างเงินได้ค่ะแนะนำให้ตั้งใจดูและเรียนและลงมือทำนะคะนี่คือการให้ที่ถูกต้อง ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ นะฮะหลายคน ให้ เราให้เขา ในเขาเรียกว่าเกาไม่โดนที่คันนะฮะเราไม่ได้ตอบในสิ่งที่เขาถามแต่เราตอบ อ่ะดูมหากาพย์21วันดูมหากาพย์21วันดูทำไมอ่ะ เราไม่ได้ตอบตรงคำถามเขาเขาก็จะไม่ดูให้ไปก็ไร้คุณค่ามากส่งของดีให้คนอื่นแต่คนอื่นเขาไม่เชื่อใจว่านั่นเป็นยาพิษหรือเปล่าเขาก็ไม่ดูนะคะดังนั้นก็อยากให้พวกเราตั้งจิตตั้งใจนะที่จะตั้งใจให้จริงๆนะให้จากหัวใจของเรา ทุกวันนี้นะครูสิตาไม่ว่าจะเปิดโปรเจกต์อะไรขึ้นมาไม่ว่าจะทำสินค้าอะไรขึ้นมานะฮะ ไม่ ขาย สุดยอดมากฮะขายดีขายหมดผลิตแทบไม่ทันทุกรายการผลิตแล้วหมดแล้วผลิตแล้วหมดอีก หมดอีกหมดซ้ำหมด จนไม่กล้าถืออะไรเลย ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นคะเพราะครูช่วยคน ครู ชวนคนนั่งสมาธิที่นี่โดยจิตครูไม่ได้คิดอะไรครูแค่อยากให้คนได้ชำระร่างกายข้างในนะคะ ว่า ธุรกิจครูมันปัง และครูมีความสุขสุดๆเลยคือการที่ครูเห็นลูกๆของครูที่ทำกับครูอะค่ะเขาขึ้นหลักแสนกันปกตินะคะตอนที่ครูยังไม่ได้ชวนคนนั่งหน้าเพจนะคะก็ แสนเดือนหนึ่งเรากำไรหลักแสนเดือนหนึ่งก็ 2-3 คนนะคะแต่อันนี้ขึ้นกันมาที20 30 40 คนขึ้นจนครูท่องจำไม่ได้เลยเยอะมากเลยนะตั้งแต่ครูเริ่มนั่งสมาธิหน้าเพจผู้นำหลักล้านเกิดเป็นดอกเห็ด ครูมีความสุขมากเลยนะคะครูจึงอยากบอกแล้วว่าโอ้โหขอบพระคุณจักรวาลมากเลยนะคะที่ครูไม่ได้คิดเลยนะคะในตอนนั่งสมาธิครูไม่ได้นั่งสมาธิเพราะอยาก ครูไม่ได้นั่งสมาธิเพราะ ครูอยากให้จักรวาลมาช่วยงานครูด้านการงานเพราะครูรู้ว่ายิ่งครูช่วยคนมากเท่าไหร่ครูยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้นอยู่แล้วแต่จิตของครูในการที่อยากให้คนนั่งสมาธิเหมือนที่มาตั้งโปรแกรมตอนเช้า ก็เพราะว่าอยากให้เราได้ทำความสะอาดข้างในของเราจริงๆเพราะถ้าข้างในเราสะอาดนะมันดึงดูดอะไรง่ายมากๆจริงๆนะคะโอเควันนี้ครูเชื่อว่าพวกเราเข้าใจโปรแกรมในสิ่งที่ครูพูดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งสมาธิตั้งจิตตั้งใจนะคะเริ่มต้นใหม่ที่จะให้ด้วยใจจริงๆเริ่มต้นใหม่ที่จะตั้งโปรแกรมด้านดีจริงๆการนั่งสมาธิสำคัญดุจดั่งพรมวิเศษเลยถ้าเรานั่งสมาธิแล้วระหว่างวันเราสามารถหงุดหงิดได้เราทิ้งผลบุญทั้งหมดที่เราทำเรียบร้อยเลยนะคะถ้าเรานั่งสมาธิแล้วเราสามารถที่จะสร้างจิตสร้างใจเราให้เบิกบาน มีความสุขไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นไปต่อเสมอ เราก็จะนำพาสิ่งดีๆง่ายเช่นเดียวกันนะฮะ ไปค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้าความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรัก จักรวาล
ขอให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนนะคะจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะเมื่อเราเป็นผู้รู้ เราทำได้ดีเมื่อเราเป็นผู้ตื่นเราจะดำรงจิตดำรงใจ แผ่บุญแผ่ขยายการตื่นรู้ของเราไปช่วยเหลือผู้คนมากมายค่ะ และเราจะเบิกบานในทุกสิ่งที่เราทำ ขอผลบุญนี้จงสถิตกับลูกศิษย์ของครูทุกคนนะ